ผู้หญิงคนนี้กำลังเป็นคนล้มละลายจากร้านอาหารที่กำลังพังทลายต่อหน้าต่อตาเธอ เธอมีความเชื่อว่านี่คือวิบากกรรมอันเกิดจากผลกรรมของเธอ มันกำลังจะย้อนคืนกลับมาทำร้ายชีวิตของเธอ คุณไอซ์เคยมีครอบครัวที่น่าอิจฉา เธอกับสามีคบหาดูใจกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ครั้นว่าเรียนจบมาก็อยู่กินกันฉันผัวเมีย ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่กำลังมีข่าวดี เพราะเธอกำลังตั้งท้อง ทั้งคู่จึงมองหาความมั่นคงให้กับครอบครัว จึงวางแผนเปิดร้านอาหารร่วมกัน มันเป็นลักษณะร้านกึ่งนั่งดื่ม แต่เหมือนกับธุรกิจจะไปด้วยดี โดยเฉพาะเครื่องดื่มมันขายดิบขายดี จนบริษัทเครื่องดื่มได้ส่งสาวเชียร์เบียร์มา2คนนั่นก็คือน้องขวัญข้าวและน้องใบบัว สาวเชียร์เบียร์ทั้งสองทำหน้าที่ต้อนรับลูกค้าอยู่ด้านหน้า พร้อมกับคุณไอซ์เจ้าของร้าน ส่วนสามีของเธอนั้นเขาเก่งในด้านของระบบหลังร้านก็ให้ไปจัดการด้านของระบบหลังบ้าน ด้วยนิสัยส่วนตัวของสามีเธอค่อนข้างเจ้าชู้เจอจึงไม่เคยไว้ใจคอยเช็คโทรศัพท์อยู่เรื่อยจนกระทั่งวันหนึ่งเธอก็ตรวจพบข้อความบนโทรศัพท์มือถือของสามีเธอว่ากำลังแอบคุยกับน้องขวัญข้าวหนึ่งในสาวเชียร์เบียร์ตอนนั้นสามีของเธอก็ได้ขอโอกาสเธอว่าได้ทำผิดพลาดไปแล้วพร้อมกับไล่น้องขวัญข้าวออกจากร้านไปเพื่อเป็นการยืนยันคำขอโทษสามีเธอกำลังอยู่ในช่วงกำลังง้อเมียก็ตั้งหน้าตั้งตาขยันทำมาหากินส่วนเธอนั้นก็ยุ่งกับการต้อนรับลูกค้าจึงไม่ค่อยได้ระวังกระทั่งสามีช่วงหลังนั้นบอกว่าร้านของเรานั้นขายดิบขายดีของมันหมดเร็วจึงต้องออกไปซื้อของในช่วงกลางวันแต่รายงานจากลูกน้องกลับตรงกันข้ามเพราะว่าตอนนี้สภาพร้านขาดสภาพคล่องเครดิตของร้านไม่ดีจนทำให้ไม่สามารถไปเบิกของจากตลาดได้ค้างชำระเขาซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่เป็นอยู่ร้านที่ขายดีขนาดนี้ทำไมถึงขาดสภาพคล่องได้เธอสงสัยว่าช่วงกลางวันที่สามีหายแอบไปทำอะไรกันแน่จึงแอบติดตามไปถึงได้รู้ว่าสามีเนี่ยแอบแวะไปที่คอนโดแห่งหนึ่งเธอจึงรู้ทันทีว่าตอนนั้นสามีเนี่ยแอบซุกเด็กเอาไว้และเงินที่หายไปก็คงจะเป็นการที่สามีเนี่ยแอบเอาไปเปย์ให้กับสาวคนนี้แน่ๆวันนั้นไอ้ไม่ทนครับเพราะว่าจับได้คาหนังคาเขาขอไปตบให้ถึงที่ผู้หญิงที่สามีซุกเอาไว้นั้นคือน้องใบบัวสาวเชียร์เบียร์คนเดียวในร้านใบบัวมันก็ปากแจ๋วเมื่อเห็นเธอก็พูดออกมาว่าแหมเจ๊นี่หอบสังขารมาถึงนี่เลยเหรอก็ดีเหมือนกันจะได้เคลียร์กันให้รู้เรื่องปากแจ๋วขนาดนี้เธอก็ไม่ทนขอตบสักหนึ่งฉากก่อนแล้วค่อยเคลียร์กันทีหลังขณะที่ผู้หญิงสองคนกำลังหยุมหัวกันอยู่นั้นผู้คนก็กำลังแตกตื่นมารุมกันดูสามีแกก็กลัวจะขายหน้าผู้คนเอาไปนินทาก็เลยรีบห้ามศึกเดี๋ยวไปคุยกันต่อที่บ้านครั้นเมื่อกลับมาถึงที่บ้านแล้วเธอก็ได้ถามสามีไปว่าตกลงเธอจะเลือกใครฉันหรือมันถ้ามีมันก็ต้องไม่มีฉันแต่สามีอ้ำอึ้งไม่ยอมตอบและคำตอบที่ได้สามีกลับตอบมาว่าขอมีทั้งสองคนนั่นคือการขอมีโลกสองใบซึ่งไอ้ไม่เคยที่จะรับเรื่องนี้ได้และรับไม่ได้แน่ๆวันนั้นคือวันที่ไอ้เสียใจที่สุดครับผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้าใจว่าสามีของเธอนั้นยกให้เธอเป็นที่หนึ่งมาตลอดแต่ถ้าว่าวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วเธอเอาเรื่องราวนี้ไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนของเธอนั้นบอกว่าสงสัยผัวมึงโดนของ ลองไปปรึกษาหมอธรรมท่านนี้ดูเดี๋ยวฉันจะเขียนแผนที่ให้ครั้นว่าไปถึงตำหนักหมอธรรมเธอก็เล่าเรื่องราวของสามีให้หมอธรรมฟังจากนั้นหมอธรรมก็ได้ขอวันปีเกิดของสามีเธอสักพักหนึ่งท่านก็บอกว่าผัวมึงเนี่ยมันโดนน้ำมันผีที่เขาให้กินเข้าไปตอนนี้มันหลงเขาซะหัวปักหัวปั๊มมีเท่าไหร่มันก็เอาให้เขาทั้งหมดนั่นแหละเธอคิดว่าถ้าสามีหลงเขาแบบไม่ลืมหูลืมตาแอบเอาเงินเอาทองไปเปย์เขาจนหมดอีกหน่อยก็คงจะหมดเนื้อหมดตัวเธอจึงตัดสินใจแยกทางกับสามีโดยแบ่งทรัพย์สินให้สามีบางส่วนส่วนเธอนั้นขอร้านที่สร้างมาด้วยกันเพราะเธอนั้นจะต้องเลี้ยงดูลูกที่กำลังจะคลอดออกมาเรื่องราวมันควรจะจบที่การแบ่งทรัพย์สินและแยกกันอยู่แต่ถ้าว่ามันไม่จบแบบนั้นครับเพราะว่ามือที่3ยังคงเที่ยวละลานเธอบ้างก็ส่งข้อความมาตอกย้ำความพ่ายแพ้ให้กับเธอลิลลี่น้องสาวของไอซ์นั้นมาช่วยงานช่วงเวลาที่พี่สาวกำลังลำบากร้านอาหารที่กำลังไปได้ดีน้องสาวของเธอนั้นมาช่วยทำงานในทุกตำแหน่งตั้งแต่งานในครัวเป็นเด็กเสิร์ฟหรือแม้กระทั่งสาวเชียร์เบียร์ลิลลี่แกเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่พี่สาวนั้นถูกมือที่สามกลั่นแกล้งก็มีความเห็นอกเห็นใจยิ่งนักเธอเห็นพี่ไอซ์นั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ในครัวก็ไปถามจึงรู้สาเหตุเมื่อเห็นข้อความที่พี่ไอซ์เอาให้ดูนั้นมือที่สามระบุว่าคืนนี้ขอยืมผัวเธอไปค้างคืนที่เขาใหญ่สักคืนนะมันเป็นข้อความที่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับไอซ์เป็นอย่างมากขณะที่ไอซ์และลิลลี่กำลังต้อนรับลูกค้ากันอย่างขยันขันแข็งนั้นมือที่สามคือน้องใบบัวก็โผล่เข้ามาถึงหน้าร้านพร้อมกับชี้นิ้วสั่งเหมือนว่าจะสั่งทุกอย่างแต่ถ้าว่าเมื่อมารับออเดอร์มันก็ยกเลิกมันกำลังปั่นหัวปั่นประสาทร้านขายดีขนาดนี้ส่วนแบ่งมันควรจะเสมอภาคกันหน่อยไหมเธอไม่ได้สร้างร้านนี้มาคนเดียวผัวฉันก็ควรจะมีสิทธิ์ส่วนแบ่งคนละครึ่งหรือเปล่าลิลลี่เมื่อได้ยินคำพูดนี้จากมือที่สามเธอก็รู้สึกเจ็บแค้นแทนพี่สาวเพราะเธอได้ยินเรื่องการกลั่นแกล้งจากมือที่สามมาตลอดวันนี้เธอจึงไม่ทนมึงแย่งผัวพี่สาวกูไปยังไม่พอวันนี้มีหน้ามาทวงทรัพย์สมบัติถึงที่นี่ลิลลี่เปิดฉากตบก่อนแล้วค่อยเคลียร์ทีหลังผู้หญิงสองคนที่กำลังหยุมหัวกันอยู่ก็ทำให้ลูกค้าในกำลังแตกตื่นไอจึงรีบเข้ามาห้ามศึกพอได้แล้วเดี๋ยวลูกค้าก็หายกันหมดมือที่สามโกรธจัดก็โดนตบฟรีไปหลายฉากเธอชี้หน้าด่าพวกมึงอย่าทำเป็นปากเก่งอีกหน่อยร้านนี้ก็จะกลายเป็นของกูหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นร้านค้าที่เคยขายดีอยู่ๆลูกค้าก็หายไปเกินครึ่งไอ้ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรมีแต่เรื่องแต่เหตุเกิดขึ้นรายวันบรรยากาศในร้านมันเปลี่ยนไปหมดพนักงานในร้านอยู่ๆก็ตีกันแย่งลูกค้าเกิดการชกต่อยพ่อครัวอยู่ๆก็ลาออกลิลลี่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบไปคุยกับพี่สาวว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอีใบบัวสันดานชั่วมันทำของแย่งผัวชาวบ้านชาวช่องเขาไม่พอสันดานเก่ามันกำเริบวันนี้มันอยากจะได้ร้านนี้แต่ทว่ามันไม่ได้มันก็เลยทำของปิดบังหน้าร้านวันนี้ขอสักทีขอไปตบมันให้หายแค้นทีเถอะลิลลี่รับจบขอไปตบมันถึงที่เธอสืบทราบมาว่าใบบัวมือที่สามนั้นไปอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งเธอจึงแอบซุ่มไปดักรอจึงได้คุยสอบถามกับป้าขายข้าวแกงที่อยู่ใต้คอนโดว่าป้าพอจะรู้จักไอ้ผู้หญิงที่ชื่อใบบัวนี้ไหมป้าทำสีหน้าตกใจแล้วก็พูดเบาๆกับเธอว่าก็เพราะว่าอีเด็กใบบัวนี่แหละทำพวกป้าเดือดร้อนคนที่เขารู้เรื่องราวเขาก็ย้ายหนีกันไปหมดเขาว่าอีนี่มันเฮี้ยนส่วนพวกผู้ชายที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเห็นมันยืนตรงระเบียงใส่ชุดนอนไม่ได้นอนโบกไม้โบกมือให้มันก็ขึ้นไปที่คอนโดต่างก็เป็นไข้หัวขนกันกลับมาหมดนี่หนูไม่รู้เรื่องนี้จริงๆเหรอเรื่องอะไรล่ะป้าเอ้า ก็อีเด็กใบบัวนี่มันคอตอตอตรงระเบียงห้องของมันนั่นแหละได้ข่าวเขาลือกันมาให้แซ่ว่ามันไปแย่งผัวคนอื่นเขาตอนหลังเมียหลวงเขาจับได้ก็เลยทำของใส่มันจนมันคลุ้มคลั่งคุมตัวเองไม่ได้ลิลลี่จากเดิมที่กะจะไปดักตบเขากลับได้รับข่าวการเสียชีวิตของมือที่สามจึงรีบนำข่าวไปบอกพี่สาวเมื่อไอซ์ได้ทราบข่าวก็ถึงกับนั่งทรุดลงไปร้องห่มร้องไห้ลิลลี่เห็นก็แปลกใจพี่จะร้องไห้ให้เสียน้ำตาไปทำไมมันได้รับผลกรรมของมันแล้วกับสิ่งที่มันทำกับพี่ไอซ์พูดกับน้องสาวว่าสัญญากับพี่ได้ไหมว่าจะไม่โกรธไม่เกลียดพี่เธอบอกว่าเธออดทนไม่ไหวที่เห็นมือที่สามแย่งผัวเธอไปแล้วก็ย่ำยีศักดิ์ศรีด้วยการส่งข้อความต่างๆนานาพร้อมกับยังโพสต์รูปลงในโซเชียลให้เธอนั้นอับอายขายหน้าเธอจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปหาหมอธรรมเพื่อให้ทำพิธีฝังรูปฝังรอยเพื่อเป็นการสู้กลับมันคือการปั้นหุ่นและทิ่มด้วยเข็มหนามของแหลมคมและก็ใบมีดโกนให้ศัตรูนั้นมีเหตุอันเป็นไปหลังจากช่วงที่ทำแรกๆพี่ก็รู้สึกว่าพวกเขาก็ยังคงอยู่กันสุขสบายมันไปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็โพสต์อวดโซเชียลก็นึกว่าพี่น่าจะโดนเขาหลอกเอาค่าครูไปแล้วของมันไม่น่าจะได้ผลหรอกทางก็นึกภาวนามาตลอดเมื่อวันที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราทำอะไรลงไปเนี่ยภาวนาให้ของมันเสื่อมให้ของมันไม่ได้ผลจนกระทั่งวันนี้พี่ดวงตกสุดๆพี่ทำอะไรก็ไม่ขึ้นมักจะพังทลายล้มไปหมดร้านนี้ก็กำลังจะถูกยึดในเร็วๆนี้เพราะเจ้าหนี้เขามาทวงเงินและพี่ไม่มีเงินจ่ายให้เขาเร็วๆนี้พี่กำลังจะกลายเป็นคนล้มละลายอันเกิดจากผลกรรมหรือวิบากกรรมที่พี่ได้เคยกระทำเอาไว้ผลของการทำของในครั้งนั้นทำให้เธอใช้ชีวิตอย่างยากลำบากวันนี้เธอต้องการอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวข้องเพียงหวังแค่ว่าลูกที่กำลังจะเกิดมานั้นไม่ต้องรับผลวิบากกรรมนี้ตามไปด้วย